ก็รู้สึกภูมิใจอะครับ ผมก็มือใหม่เลยครับทำได้ขนาดนี้ผมว่ามันความสามารถก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ผมว่าปุ๋ยอะไรครับ ตัวที่ทำให้อ่าที่ทำได้แบบนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมยินสุรินตานะครับ แอดมินเพจตาหญิงงามนะครับ วันนี้เราก็มาบุกอีกหนึ่งสวนที่ถือว่าค่อนข้างสวยแล้วก็ปุ๋ยตาหญิงงามก็มีความภูมิใจนะครับ ก่อนจะเข้าสู่ข้อมูลก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เขาเรียกอะไรครับ คุณหน่อย
วังใหม่ในอาร์มครับ
นะครับอำเภอนายามนะครับ
ครับ
จังหวัดจันทบุรี
ครับ
นะครับ ตอนนี้ทุเรียนที่จะให้ผลผลิตในแปลงนี้อายุประมาณกี่ปีครับ
ตอนนี้รุ่นใหญ่เก้าปีครับ
เก้าปีนะครับ ผมเข้ามาผมถือว่าประทับใจนะคือว่าลูกค่อนข้างจะสวยโดยภาพรวม ตอนนี้อายุผลกี่วัน
ร้อยหกวันครับ
ร้อยหกวันนะครับ ก็ใกล้กำหนดจะเก็บเกี่ยว แล้วก็ที่สำคัญคือลูกสวยมากระดับที่ว่าเบอร์เดียวๆกันทั้งทั้งทั้งทุกต้นเลยไหม
ใช่ ทุกต้นครับ
อายุเก้าปีคือได้อย่างนี้หมดเลยเหรอ
แบบนี้หมดเลยครับ ต้นสาวก็พื้นนี้ครับ
เริ่มใช้ปุ๋ยตราหญิงงามตั้งแต่ตอนไหน
สามปีแล้วครับ ใช้มาสามปีแล้วครับ
ใช้แล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรครับ
โรคน้อย แล้วก็
โรคน้อยหมายถึงว่าเมื่อก่อนหน้านี้เกิดปัญหาในเรื่องของต้นป่วย
มัน ใช่ครับมันใช่ มันมีท็อป
ต้นป่วยต้นต้นเน่า
ใช่ครับ
ตอนนี้มีไหม
ตอนนี้มีครับแต่น้อย น้อยมากครับ ภูอะไรมันผมว่ามันทุกอย่างครับ หนามเหนิมมันดีหมดเลย
ดอกดกไหม
ดกครับ ดกมาก
ดกมากตรงนี้แปลงนี้เป็นทุเรียนนอกฤดูนะ
ใช่ครับ
นะครับเป็นทุเรียนนอกฤดูดอกดกมากแล้วก็ผลก็สวยมาตั้งแต่ไข่ไก่จนถึงจนถึงปัจจุบันนี้เลย
ครับ
ช่วงผลไข่ไก่ใช้สูตรอะไร
ใช้สิบสอง สิบสอง สิบแปดครับ
สิบสอง สิบสอง สิบแปดบวกดูโอไมโอแคล
ครับ บวกดูโอไมโครแคล
ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ
นะครับใส่ทุกกี่วันในช่วงผลไข่ไก่ขึ้นมา
ผมใส่อยู่สิบวันครับทุกสิบวันใช่ครับ
สิบวันครั้งสิบวันครั้ง
มาใส่สี่ สี่ยี่สิบสี่ ช่วงด้วยไข่ไก่มานิดนึงครับ รอบรอบที่สอง
แล้วก่อนเก็บเกี่ยวใส่สูตรอะไร
หลังจากนั้นเดินสิบหกมาตลอดเลยครับ
อ๋อก็เดินสิบหกยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้
แล้วก็มาครั้งสุดท้ายใส่สิบสอง หก ยี่สิบหก ครับ
อ๋อโอเคสิบสอง หก ยี่สิบหกในช่วงเก้าสิบวัน
ครับอ่า
นะครับเก้าสิบวันเพื่อเพื่อจะเร่งน้ำหนักเร่งสีก็ถือว่าเป็นแปลงที่ประทับใจอีกแปลงหนึ่งนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยสภาพดินในแปลงเป็นกรดนะครับทำให้โรคเข้าในระบบรากแลมต้นนะครับพอเจอแนวทางหญิงงามก็เลยตัดสินใจลองใช้ดูนะครับมีอะไรที่เราอยากจะแชร์ให้สมาชิกหรือเพื่อนๆชาวสวนนะครับ
ครั้งสุดท้าย ครับ ใช่ครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ผมไม่มีคำพูด แล้วก็ต้องลองเปิดใจครับ
ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ